ประกันมอเตอร์ไซค์คุ้มครองอะไรเราบ้างครับไม่รู้จริงๆก็คือมันแล้วแต่ประเภทของประกันที่เราทำนะคะถ้าเป็นประกันประเภท3ก็คือชั้น3ที่เราเข้าใจนะคะถ้าเป็นชั้น3เนี่ยสมมติอันนี้เป็นรถคันที่ทำประกันถ้าเราทำประกันชั้น3เกิดความเสียหายกับรถคันที่ทำประกันประกันจะไม่ซ่อมรถเราทุกกรณีแต่ถ้าสมมุติรถเราเนี่ยค่ะไปชน อันนี้สมมุติเป็นรถอีกคันหนึ่งนะลืมหยิบรถมาสมมุติอันนี้รถคันที่ทำประกันอันนี้รถอีกคันหนึ่งถ้าสมมุติเราทำประกันชั้น3ไว้อันนี้รถเรานะรถเราไปชนกับรถคันนี้ รถเราเนี่ยประกันจะไม่จ่ายค่าซ่อมเพราะว่าประกันชั้น3ไม่คุ้มครองรถเราแต่ถ้ารถคันนี้เสียหายขึ้นมา สมมุติต้องจ่ายค่าซ่อม 100,000 ประกันเนี่ยจะจ่ายค่าซ่อมรถคันนี้ แทนเราเนี่ย 100,000 บาทแล้วถ้าสมมุติในรถคันนี้ มีคนอยู่แล้วคนเกิดเจ็บ หรือพิการหรือเสียชีวิตขึ้นมา อาจจะนั่งอยู่ในรถหรือเป็นคนเดินข้างถนนก็ได้ เกิดเสียชีวิตบาดเจ็บพิการขึ้นมาประกันชั้น3ก็จะจ่ายค่าเสียหายอาจจะเป็นค่ารักษาพยาบาล ค่าสูญเสียอวัยวะหรือค่าปลงศพให้กับคู่กรณีแทนเราสูงสุดก็คือ 500,000 บาทต่อคนแล้วก็10 ล้านบาทต่อครั้ง นี่คือประกันชั้น3แล้วถ้า เหตุการณ์ครั้งนี้ที่รถชนกัน แล้วเกิดเป็นคดีอาญาเกิดขึ้นพอมันเป็นคดีอาญาปุ๊บถ้าพนักงานสอบสวนต้องการหลักทรัพย์ในการวางเพื่อที่ประกันตัวผู้ขับขี่คนที่เป็นฝ่ายผิด ประกันชั้น3ก็มีวงเงินที่จะไปใช้เป็นหลักทรัพย์ในการ ประกันตัวผู้ขับขี่ ที่เป็นฝ่ายผิดด้วยแล้วก็ถ้าสมมุติ รถคันนี้คันที่ทำประกันชั้น3เอาไว้นะคะ คันคนขับเนี่ยคนขับกับคนซ้อนสมมุติเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคนขับกับคนซ้อน เจ็บ อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้คนขับกับคนซ้อนเจ็บหรือตายโอ๊ยเสียชีวิตก็ได้นะเสียชีวิต ถ้าวงเงินตรงนี้ระบุไว้สมมุติประกันมอเตอร์ไซค์นะส่วนมากจะระบุไว้ 50,000 ต่อคนคนขับ กับคนที่นั่งซ้อนเกิดเสียชีวิตประกันเนี่ยจะมาจ่ายค่าปลงศพวงเงิน 50,000 บาทให้กับทายาทคนที่ขับกับคนที่นั่งซ้อนนะคะ แต่ถ้าบาดเจ็บขึ้นมา ประกันก็จะมาจ่ายค่ารักษาให้วงเงิน ตามที่จ่ายจริงไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นการทำประกันชั้น2บวกกับ3บวกมันจะเพิ่มความคุ้มครองในส่วนของรถคันที่ทำประกันไว้ก็คือ สมมุติ รถคันที่ทำประกันอันนี้คือรถคันที่ทำประกันแล้วก็อันนี้คือรถอีกคันทำประกัน2บวกหรือ3บวกเอาไว้นะ ไปชนกันปุ๊บรถคันนี้เป็นฝ่ายผิดประกันก็จะจ่ายค่าซ่อมรถ ให้กับรถคันนี้ด้วย แต่ต้องเป็นกรณีรถชนกับรถเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เก๋งกระบะ10ล้อหัวลากหางพ่วง หรือเป็นรถอื่นๆ ตามที่ระบุไว้ในคำนิยามของพรบจราจรทางบก แต่ไม่รวมรถจักรยานนะ ถ้ารถคันนี้เสียหายปุ๊บ ประกันก็จะจ่ายค่าซ่อมรถเนี่ยค่ะ ให้กับเราด้วย แต่ไม่เกินวงเงินที่ระบุไว้หน้าตารางกรมธรรม์ก็คือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครั้ง หรือ 5,000 บาทต่อครั้งแล้วแต่ที่ระบุไว้ในหน้าตารางกรมธรรม์นะคะ แต่ถ้าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้ชนกับรถ สมมุติเหตุการณ์ครั้งนี้ อันนี้คือบ้านคน สมมุติรถไปชนบ้าน ประกันไม่จ่ายค่าซ่อมรถให้เรานะคะ เพราะไม่ใช่การชนกับยานพาหนะทางบก จะซ่อมรถเราก็ต่อเมื่อเป็นการชนรถกับรถเท่านั้น ถ้ารถคันนี้ล้มเอง หรือไปชนกับอย่างอื่นที่ไม่ใช่รถ ประกันไม่จ่ายค่าซ่อมรถให้เรา นี่คือความคุ้มครองของชั้น2บวกกับ3บวก2บวกกับ3บวก แตกต่างกันยังไง2บวกจะให้ความคุ้มครองกรณีรถหาย รถไฟไหม้ด้วยนะคะ แต่3บวกไม่ให้ความคุ้มครอง